ขออย่างเดียวครับ ให้จนจริงๆ
มารับมอบที่
กว่านี้แล้วแหละ
รับมอบเดี๋ยวบริษัทเป็นคนรับมอบให้
เดินไม่ได้ยืนไม่ได้เลย
ไหน
รายได้หลักจากอะไร แล้วงานวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้เลย ผมรู้จักกับฮานาฟีเนี่ย ประมาณก็ เจ็ดแปดปีแล้ว เขาก็ดูผมตลอดว่าผมไปบริจาคที่ไหนที่ไหน จะไปแคร์คนเหรอ คุณไม่เอาคนเดือดร้อนคุณยากจนเหรอเลยเกิดเป็นงานวันนี้เกิดขึ้นมา ผมก็เลยต้องต้องจัดเป็นแบบนี้ นะก็ก็ก็ ต้องขอบคุณเขาผมเองเนี่ยเราทำอยู่แล้วแค่จะลงไปจังหวัดไหนจังหวัดไหน ก็ก็เพราะเรามีอยู่สี่สิบกว่าสาขาทั่วประเทศเราก็จัดอย่างนั้น ก็วันนี้ผมเองก็ขอบคุณคุณคุณทนายฮานาฟีว่า ก็ที่นี่ซึ่งเป็นมุสลิมผมเองก็เป็นมุสลิม ก็เข้าใจ อารมณ์เดียวกัน คือหลายปีก่อนเนี่ยเราเตียงไปบริจาคแบบนี้แหละ พอผู้ป่วยไม่อยู่แล้วก็เป็นสมบัติของ ผู้ เป็นญาติให้อสม แล้วก็รพสตเนี่ย มารับผิดชอบ เตียงเตียงหลังนี้พอเขาไม่อยู่แล้วคนอื่นได้ใช้
ใช่ใช่
หลักการมีอยู่เท่านั้น ธุรกิจผมไม่อยากไปยุ่งกับการเมือง แล้วมุสลิมที่นี่เนี่ย มันไม่ต้องการเหรอบังชยัน คืนนั้นนอนไม่หลับ
อืม
ก็โอเครุ่งเช้าบอกว่าฮานาฟีจัด แกก็สำรวจผมก็ให้ทีมงานมามาดูก่อน ก็สุดท้ายก็เลยเกิดงานวันนี้ได้ คุณไม่เอาคนเดือดร้อนคุณยากจนเหรอเลยเกิดเป็นงานวันนี้เกิดขึ้นมา ซึ่ง หกจุดที่สงขลาถือว่าเยอะสุด